นี่เรากำลังเดินทางไปที่น้ำตกนะครับทุกคน
เป็นทำเป็นน้ำทำเป็น
แล้วก็ไปเที่ยวนะครับ
ถามมันเป็นซื้อหยัง
ไปตรงไหนนะไปทางไหนอะ
เป็นน้ำตกโยงนะครับเราก็จะเข้าไป
อยากให้เสียงเฮาอยู่ในกล่องเพิ่นน่ะ
อันนี้ในเขตอะไรเนี่ย
ต้องมีค่าเข้านะพี่
ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่เคยมาหรอก
มีการตรวจด้วยนะครับ
ท่องเที่ยวสี่ร้อยบาทเลยเหรอ
ไม่ผมไม่รู้เหมือนกัน ลองกระจกก่อนกูสอง
ว่าข้างในจะได้
อันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับทุกคนแล้วก็ไม่มีการเก็บเงิน
จะได้ไปซื้อข้างใน
เราจะพาทุกคนไปเขาบอกว่า
เราเบียร์กับมี่ได้ไปซื้อข้างในไหมเขาว่า
ไปถึงที่แล้วก็เดินอีกประมาณสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรเนาะสามร้อยเมตรเนาะสามร้อยเมตรสามร้อยเมตรแล้วก็เดินครับ นี่ตรงนี้เป็นเขตอุทยานอะไรไม่รู้นะครับ
โอ้มันน่ามากางเต็นท์มาเฮ้ย
อันนี้อยู่อำเภอทุ่งสงครับทุกคนใช่ไหม
อืม
น้ำตกมีกลางตรงกลางเต็นท์ด้วยข้างล่างครับ
อืม
อ๋อมีที่จอดรถเรียบร้อยวันนี้
อ๋อ ที่จอดรถ วันครอบครัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำตกกันนะครับเดี๋ยวไปชมว่าน้ำตกจะสวยขนาดไหนที่อำเภอทุ่งสงครับ สีงามปานใดนะครับทุกคน สองหนึ่งเป็นสอง
ห่วย
นะครับเดี๋ยวจะพาไปครับ
มันนี่ซื้อหมวกซื้อหมวกแบบนี้ขอให้น่าขอมักหมวกแบบนี้มา
นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวน้ำตกนะครับเดิน
หมวกปีก
นี่ก็เป็นที่จอดรถนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไป
ลึกมากลึกมาก
ไหน เนี่ยผมถอดเสื้อได้ผมแก้ผ้าเลย ผมแก้ผ้าเล่นได้ครับ เราก็จะพาทุกคนเดินไปนะครับ น้ำตก โยงนะครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกโยงนู่นตรงนู้นจะมีป้ายอยู่
อย่างมัน
ใช่เรามีสะพงสะพานด้วยเดี๋ยวเราเดินไปนะครับทุกคน ตรงนี้จะเป็นสะพานนะครับสำหรับถ่ายรูป ช่วงนี้ก็ต้องรักษามาตรการนะครับทุกคน ใส่แมสเวลาท่องเที่ยว
แล้วที่ไหนน้ำตก
นี่สวยมากทุกคน
ที่นี่ก็น้ำไหล แต่น้ำไหล น้ำใสไหลเย็นมาก
ลองถ่ายรูปมาหน่อย
เสร็จไหม
นี่ครับทุกคนสวยไหม ก็ขึ้นมาอุทยานระดับลำดับแรกนะครับทุกคนก็จะมีสะพาน นี่ครับสะพานเดินข้าม ข้ามแม่น้ำเนาะเดี๋ยวคนก็ทยอยทยอยมาสำหรับถ่ายรูปได้แล้วก็มีถนนครับเนี่ยข้างล่าง ข้างล่างจะเป็นถนน ให้สำหรับรถยนต์ผ่านได้นะครับทุกคนแล้วก็น้ำนี่ ข้างหลังก็จะเป็นน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปที่น้ำตกนะครับว่าจะเป็นจะสวยขนาดไหนนะครับ
ภาพผู้ใดเดี๋ยวนี้
นี่ มานี่มากับ ครูต๋องนะครับทุกคนครูต๋องกับพี่ฉุยนะครับเป็น นี่แหละเพื่อนๆกันนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะพาไป ข้างๆทางสวยเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยเดี๋ยวจะพาไปดู ตอนไหนได้รูปเนี่ยรูปนึง เออ ก็เดินนะครับ เขาบอกว่าต้องเดินไปประมาณสามร้อยเมตร ข้างๆทางก็จะเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตก ข้างๆมีปลาด้วยตอง มีปลาด้วยพี่เอ๋ย ปลาตัวใหญ่ๆอ่ะอืมลอยเต็มเลยข้างล่างครับทุกคน เดี๋ยวพาไปดูน้ำตก
โอ้ยอยากเล่นน้ำป่ะ
ปลานี่มีปลาปลาปลาโอ้ เนี่ยตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกครับทุกคน ไม่รู้ว่าได้มา มีปลาด้วยครับทุกคน อืม ระหว่างทางเดินก็จะเป็นลำธารนะครับ ที่ไหลลงมาจากน้ำตก ช่วงนี้เขาก็ให้ใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกัน โควิด สิบเก้า นะ แต่ว่าตอนนี้เราเดินคนเดียวเราก็ เปิดได้ครับ เดี๋ยวเราไปชมกัน มันจะเป็นที่เป็นสะพานข้ามเป็นจุดๆๆๆให้คนได้เล่นน้ำนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปชมกัน ยังไม่ถึงนะ อีกไกลอยู่ครับ มีแวะพักอุปลาปลาปลา เราไปดูปลา นี่ครับ ตรงนี้จะมีปลาเยอะมากเลยครับทุกคน อุ้ยตองตอง ปลาเราไปให้ปลากินนะเนี่ย นู่นเห็นไหม <laughs>
นี่ตกดิน
ปลานั่นน่ะ
เออใช่แล้ว
นู่นน่ะกับเขานั่งเล่นอยู่น่ะ
เออมันมันหมักคนเนาะ
เนี่ย
ข้าสังเนาะลูกหลานบ่
ก็ ข้างๆมีปลาเยอะมากเลยครับทุกคนเดี๋ยวว่า ตอนกลับหรือว่าตอนลงมาเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูปลา สวย นี่ โอ้โห สวย สอง สวย อืมสวยมาก
ไปบ่เนาะวันนี้เนาะ ลงวะ
ลงก่อน ก่อนนะ อาปลา อ่าทุกคนดู ดูพุงปลาพุงปลา มันมันกัดไหมน้อง มันตอดอะไรไหม ไม่กัดใช่ไหม
ใหญ่อย่างไรไหม เก็บยาพัดเก็บไปด้วย
ปลาเยอะ ตรงนี้ก็เป็นจุดเล่นน้ำนะครับทุกคนมีปลาด้วย
วิ่งทำทำทำเก็บเงินแล้ว
วันนี้เราไม่ได้เตรียมชุดมานะ
งานสังคมโลก รอดฟ้า
ก็ตอนนี้ก็ ตกน้ำไปที่เรียบร้อยครับทุกคน เล่นน้ำ มีปลาด้วยมีปลาด้วยนะ ข้าง สองนะสอง เมื่อกี้ก็ไม่ได้ตั้งใจลงนะครับทุกคนแต่ว่าเราตกน้ำ ก็เลยจำเป็นต้องเล่นครับสวยไหมครับข้างหลัง ตอนนี้จานก็พาทุกคนมาชมแล้วนะครับ พาเล่นน้ำไปนิดนึงครับ เพราะว่าตกน้ำก็จะถ่ายบรรยากาศสวยๆนี่คือพี่ที่มาด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เป็นวันครอบครัวนะครับ ทุกคนทุกคนก็จะมาเที่ยวเป็นครอบครัวกัน นะ นะครับคลิปนี้เราเราจะย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าระหว่างทางลงมีอะไรนะครับ ของน้ำตกโยงนะครับ ที่ทุ่งสง นะครับ นี่บรรยากาศก็ถือว่าโอเคนะ มาแบบ ไม่ได้ตั้งใจนะครับแวะมา อืมสวยสวย หรือปลา ปลาวิ่งเป็นแถวเลยครับ ลอยไปเป็นแถวเลย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา เข้ามายังครับพี่
มาแล้วมาใกล้ถึงแล้วก็บอกแล้วว่าอยู่น้ำตกมันก็โทรมา
นี่คือสะพาน เราจะพาเดินข้ามสะพานนะครับไป มันก็สวยแต่ว่าสวย ใช่
ถึงได้ปราบพิเศษพิสารนะ
นี่คือบรรยากาศตอนกลับครับทุกคน ทำไมจุ๋ย เด็กเล่นน้ำนะ ปลา ในระหว่างทางกลับก็จะเดินลงมาเหมือนเดิมครับทุกคน ข้างๆก็จะเป็นลำธารเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปนี้ก็ พาทุกคนมาชมบรรยากาศของน้ำตก ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจนะครับทุกคน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ
ตั้ม นี่แต่ยังยังอยู่นะ นึกถึงไอ้มักกะเดิงเนาะ โอ้โห ลึกใช้ได้